สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงานของ Random วันนี้เรามากับกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุไฟเนาะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ ชาวลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูวันนี้เรามากับหัวข้อที่ว่า คุณจะได้รับการติดต่อจากใครหนอแบบไม่คาดคิด เอ๊ะแล้วเขาและเธอคนนั้นมาในมุมไหน เป็นรุ่นพี่เรา เป็นรุ่นน้องเรา เป็นเจ้าหนี้เรา หรือว่าเป็นคนรักของเรา วันนี้เราจะได้ล่วงรู้กันว่า ความไม่คาดคิดที่โชคชะตากำลังจะเสกโอมเพียงให้กับคุณนั้น เขาจะเป็นคนแบบไหนและอยู่ในเกณฑ์สัมพันธ์แบบใดค่ะ วันนี้เราจะมาอย่างรู้กันแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะ มาเรามาเปิดในเรื่องของ สิ่งที่คุณคิดในใจก่อน อยากรู้จังเลยคุณอยากรู้ว่าใครจะติดต่อมาคุณเดาไหมขอพลังงานของดูพลังงานของคุณหน่อยดีกว่า นึกเอาไว้ในใจเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครทราบแม้กระทั่งผู้ทำนายก็ยังไม่ทราบว่าไพ่พลังงานของคุณนั้น เขาและเธอคนนั้นจะเป็นเกณฑ์สัมพันธ์ใด และเป็นคนอยู่ในเกณฑ์ราศีใดไม่แน่ใจเหมือนกันขอบางคนนี่แบบว่าอมเพียงขอให้ผู้ทำนายอยู่มาเป็นลูกหนี้แหมมา เดี๋ยวเรามาหยิบกันนะคะ บางคนก็บอกว่าขอเป็นความรัก ขอเป็นคนรักเก่า ขอเป็นสามีเก่า ขอเป็นแฟนเก่าได้ไหม มาเดี๋ยวเรารู้กันนะ มายินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์นะ ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot จ้า มาเรามาเช็คพลังงานของความอยากรู้ในดวงชะตาเกณฑ์นี้ของคุณกันดีกว่านะ คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ จากใครหนอแบบไม่คาดคิด โอ้โห ขอดูหน่อยนะ เป็นเกณฑ์แบบไหนนะ คุณมีความคาดหวังให้เป็นสองกลุ่มนะคะ เหมือนเป็นกลุ่มคนที่เป็นลูกหนี้ของคุณที่เอาเงินของคุณไปกับ ความรัก แสดงว่าคุณไม่รู้ คุณแค่ ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ในใจว่าถ้าไพ่จะออกมาแบบไหนขอให้เป็น2กลุ่มนี้อาจจะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ลูกหนี้คือมีคนอาจจะหยิบยืมเงินไปเขาจะเป็นยังไงบ้าง หรือ2เป็นความรักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาได้รู้กัน ทีนี้มันมีพลังงานของพ่อแม่ด้วยนะคุณอาจจะมีเกณฑ์บางคนอาจจะมีความรู้สึกผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ อยากจะรู้ว่า คุณพ่อคุณแม่จะติดต่อแบบไม่คาดคิดหรือเปล่า อาจจะมีการพัดพรากการจากลากันมานานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขยาย พลังงานของคุณนิดนึง เพราะว่าคุณมันมีไพ่ของตำแหน่ง ในตำแหน่งของ7ไม้เท้านะ7คทาต้องการสื่อถึงอะไร อู้เหรียญอีกแล้วนะคะน่าจะเป็นพลังงานของลูกหนี้หรือพ่อแม่ support อุปถัมภ์เราหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมาแล้วค่ะในตำแหน่ง3ใบนะคะโชคชะตาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกว่า ใครหนอที่จะติดต่อกับคุณกลับมาแบบไม่คาดคิด วงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะและมีเกณฑ์ติดต่อด้วยนะคะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าวัฏจักรมีเกณฑ์ของการหมุนกลับมีเกณฑ์ของการหมุนวนเขาและเธอคนนั้นเป็นคนที่คุ้นเคยกับคุณเป็นคนที่อยู่ในโลกของคุณนี่แหละค่ะในวิถีชีวิตที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีนะคะและเกณฑ์นี้กำลังหมุนวนกลับมานะคะ มีไพ่ของ Two โอ้โหมีไพ่2 2อ่ะโอเคพลังงานของคุณนะคะโชคชะตาบอกว่าคนที่จะเข้าเกณฑ์ติดต่อหาคุณแบบ ไม่คาดคิดน่ะจะมีด้วยกัน1เป็นกลุ่มคนในกลุ่มการทำงาน มีการเรียกกันกลับไปทำงานมีการรุ่นพี่รุ่นน้อง มันจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแต่มันไม่ใช่ความรักสิ ถ้าคุณคาดหวังความรักมันไม่ใช่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องลูกหนี้ลูกหนี้จะติดต่อกลับมาลูกหนี้ที่หนีหาย ตายจากลาหรือว่าหนี้สินไม่จ่ายมันเหมือนกับว่าเขาร้อนรุ่มกุ้มใจนะคะและคนคนนั้นนะคะที่อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้ใดๆก็ตามเนาะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาว เป็นกลุ่ม มีพลังงานของราศีขึ้นมานะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษนะ คุณนึกถึงใครบ้างเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะอีกพลังงานหนึ่งนะคะโอ้ชัดเจนที่ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะอีกพลังงานหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะนักษัตรที่จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับมาอย่างไม่คาดคิดนะคะตรงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะนักษัตรนั้นก็คือคนที่เกิดอยู่ในปีนักษัตรมะเสงมะเมีย วอกระกากุลจอนะคะที่จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับเข้ามา คุณนึกถึงคนเหล่านี้ในใจแล้วเอ้ยตรงราศีใช่แล้วตรงนักษัตรใช่แล้วแล้วถ้าเขาและเธอคนนั้นโอ้โหตรงทั้งราศีนักษัตรคือพลังงานเนี้ยบางทีเราจำไม่ได้ว่าเขาอยู่ราศีไหนนักษัตรไหนแต่ถ้าคุณจำได้ทั้งราศีนักษัตรแล้วเขาถูกต้องทั้งสองอย่างในคนเดียวกันถือว่าใช้ได้มันเหมือนมีการส่งคืนติดต่อกลับพูดคุยกับดึงดูดกลับเกิดขึ้นด้วยนะคะดังนั้น บางทีคุณอาจจะได้รับข่าวดีเพราะไพ่ตำแหน่งนี้ดีหมดนะคะยังไม่มีไพ่ตำแหน่งเสียเลยมีตำแหน่งดีนั่นหมายความว่าข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นถ้าเป็นข่าวดีด้านลูกหนี้เจ้าหนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดทีละประเด็นกันเลยว่าเกณฑ์พวกนี้จะติดต่อกลับมาอ้อมีตัวเลขที่เกี่ยวพันด้วยมีตัวเลข2กับตัวเลข2 2ตัวเลยมันเหมือนเป็นพลังงานซ้อนทับเลยค่ะมันคือการ reverse มันเหมือนการกลับโต้กลับมาหมดเลยมันเหมือน คุณได้กลับไปพูดคุยกับกลุ่มคนเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราอาจจะหยุดหายจากการติดต่อกันมาโดยไม่คาดคิดแล้วทุกคนจะหวนกลับมาหมดเลยคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีการติดต่อกลับมาลูกหนี้ก็จะมีการติดต่อกลับมาหรือแม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆนะแต่มันเป็นด้านบวกสำหรับคุณนะมันไม่ใช่ด้านลบนะเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนขอเช็คเป็นเรื่องราวหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่ในช่วงของการพยากรณ์นะคะเรื่องราวที่กำลังจะสื่อสารการพยากรณ์นี้อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะหรือบางทีไพ่เล่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของคุณเลยหรือจะตรงแค่บางช่วงบางตอนบางคนก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงใจเท่านั้นนะคะมาฟังเป็นกำลังใจมาเป็นเพื่อนผู้ทำนายยินดีต้อนรับนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่าพลังงานบวกเหล่านี้นะคะเป็นพลังงานที่ดีทั้งหมดไม่ว่าใครจะหายไปจากชีวิตคุณแล้วคุณมีความคิดถึงทุกอย่างจะล้วนมันจะเหมือนย้อนกลับมาเหมือนเป็นนาฬิกาที่ย้อนกลับมาเหมือนคุณเข้าไปสู่ประตูมิติอีกครั้งหนึ่งเลยก่อนอื่นนะคะขอเช็คพลังงานก่อนพลังงานของความรู้สึกที่จะเข้ามาก่อน เป็นพลังงานที่ดีในทั้งใบแรก มีการพยายามติดต่อหรืออยากเข้าหาหรืออยากพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นหลังจากที่มีการปิดกั้นหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันมานานนะคะใครที่รอคอยเรื่องเกี่ยวกับลูกหนี้นะคะลูกหนี้จะติดต่อกลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหาการเงินการทองนะคะ ใครที่เคยตกงานในกลุ่มคนตกงานเนาะใครที่ตกงานอยู่นะคะอาจจะมีคนในองค์กรเดิมนะคะหรือว่า คุณเคยสมัครงานทิ้งเอาไว้จนคุณคิดว่าไม่ได้แล้วน่าจะมีการเรียกกลับมาติดต่อทางโทรศัพท์หรือทางออนไลน์หรือทางโซเชียลช่องทางที่คุณให้ไว้แต่มันเป็นพลังงานความคุ้นเคยน่าจะมีโอกาสเป็นรุ่นพี่เก่ารุ่นน้องเก่าในที่ทำงานเดิมๆที่คุณได้ผ่านมาแล้วเจ้านายเก่าอาจจะมีเกณฑ์ดึงคุณกลับเจ้านายเฉพาะเพศหญิงโดยเฉพาะเพศหญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของชาวมังกรพฤษภกันเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่เขาอยากจะดึงคุณกลับ ด้วยความเมตตาคุณมีดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นจากนี้จะดีมากๆวงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาเจอ random นี้แล้ว random นี้จะผ่านไปเป็น2เดือน3เดือนหรือเป็นปีๆนะคะให้ถือเอาเวลาที่คุณมาเจอนี้เป็นปัจจุบันได้เลยเป็นโชคชะตาของคุณในเวลาปัจจุบันได้เลยแม้ว่า random นี้จะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามจำเอาไว้นะคะเมื่อวงล้อแห่งกาลเวลาวงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวียนในจังหวะที่ดีแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเคยเจอวิบากกรรมใดๆก็ตามที่มันหมดหนทางวิบากกรรมทำให้คุณแตกสลายทางใจวิบากกรรมทำให้คุณสิ้นเนื้อประดาตัวหรือมักจะเจอเหตุการณ์ที่มันไม่มีทางหาทางออกได้เลยไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้คุณได้คลืบคลานออกไปเลยคุณเหมือนคนคำทางเหมือนคนตาบอดที่หาความสุขความสำเร็จไม่ได้จากนี้เป็นต้นไปวิบากกรรมนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในมิติที่ดีขึ้นกราฟค่อยๆขึ้นไปในจุดที่เรียกว่ากลับมาสู่จุดที่สมบูรณ์ของคุณก็ได้บางคนอยู่ที่ฐานบุญชะตาที่ สร้างสมแล้วก็บวกกับปัจจุบันไม่งอมืองอเท้ามีความเพียรพยายามอย่างสูงนะคะวงล้อนี้จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ค่อยๆดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ไม่ใช่พลังงานก้าวกระโดดปุ๊บตื่นมาพรุ่งนี้เช้าฉันกลายเป็นเศรษฐีมันไม่ใช่มันมาจากการเปลี่ยนของดวงที่ค่อยๆหมุน ที่ค่อยๆหมุนอย่างดีขึ้นทีนี้มันต้องอิงกับฐานดวงบุญคุณเดิมแล้วแหละว่าจะทำให้คุณก้าวกระโดดได้แรงแค่ไหนหรือค่อยเป็นค่อยไปแต่ถือว่าดวงเนี่ยกำลังสิ้นวิบากกรรมหนักแล้วนะคะดีใจด้วยมากๆเลยนะไหนขอดูในพลังงานของการเงินของคุณหน่อยตอนแรกนึกว่าจะใครจะเกิดเป็นคู่รักเนาะ อาจารย์จะอ่านไพ่สื่อสารตามพลังงานของไพ่เท่านั้นนะคะแหมอยากจะไปให้กับความรักแต่มันไม่มานะคะมันไม่มาจริงๆนะมันเป็นเรื่องอื่นที่ดีมากกว่านะคะดีไม่ดีคุณอาจจะมีความสุขด้านอื่นมากกว่าความสัมพันธ์แล้วเขาเรียกว่า lucky ด้านอื่น lucky ในเกม lucky ในงาน lucky ในเงินมากกว่า lucky ในเรื่องของความรักอาจจะ unlucky ในด้านความรักก็ได้ขอดูต่อนะคะนี่ไง unlucky ด้านความรักความรักไม่ใช่ในวิถีนี้สิ่งที่ใช่ก็คือคุณได้กลับมารักตัวเองได้มีความสุขได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำมานานหลังจากที่ตัวเองหมดหวังหรือว่าเจอช่องทางทำมาหากินสร้างรายได้เสริมเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะมีพลังงานที่ได้ทำตามฝันมากขึ้นนี่คือพลังงานที่ชัดเจนในดวงชะตาของคุณอย่างมากๆนะคะ และใครก็ตามที่เคยตั้งเป้าหมายไว้แล้วทิ้งไว้กลางทางแบบว่าไร้หนทางไร้วี่แววคุณนี่แหละค่ะจะเป็นคนทำให้ในสิ่งที่มันไม่คาดคิดกลับมามีพละกำลังใหม่คุณกลับมาดูแลรักตัวเองฟูมฟักตัวเองเป็นอย่างดีดังนั้นคุณจะได้รับการติดต่อจากบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรบุคคลที่ดีและบุคคลที่จะนำพาคุณออกจากหลุมดำของชีวิตหรือจุดที่เรียกตำแหน่งเสียของชีวิตเขาเรียกว่าคุณจะได้พบดวงอุปถัมภ์ที่ดีค่ะดังนั้นช่วงนี้รักตัวเองพัฒนาหาเวลากอบโกยความสุขทำทุกวันอย่างมีความสุขจะดีที่สุดนะคะต่อมาค่ะ คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของดวงการงานมีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมีการติดต่อตกงานได้งานนะคะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีงานอยู่ก็จะมีช่องทางในการขยับตำแหน่งหน้าที่การสอบการโยกย้ายไปในทิศทางเป็นขั้นบันไดตามภาพเลยดีขึ้นเรื่อยๆหรือแม้บางคนก็อาจจะได้ผลงานที่จะต้องเอามาทำเป็นชิ้นโบแดงเพื่อทำให้ตัวเองได้ ไปสู่ในจุดที่สูงสุดขององค์กรนั้นๆถือว่าดีมากๆค่ะไพ่ตำแหน่งต่อมาค่ะใครมีความคาดหวัง ในธุรกิจส่วนตัวอยากทำเป็นจริงเป็นจังจะมีโอกาสมีทางสว่างวงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนวนทำให้คุณได้กลับมาเขาเรียกว่าคุณเปิดร้านอยู่ร้านซบเซาเนาะพลังงานนี้ลูกค้าเก่าๆ จะกลับมาลูกค้าเก่าๆจะกลับมาที่เคยชื่นชมในศักยภาพของคุณจะกลับมาจนผิดหูผิดตานี่คือพลังงานของการติดต่อกลับอย่างไม่คาดคิดค่ะใบที่3ค่ะโอ้โห ความสำเร็จนะคะ การเรียนยากแค่ไหนไม่ผ่านสักที รอบนี้จะประสบความสำเร็จ สอบผ่านสอบจบทุกขั้นกัน ทุกขั้นตอนการศึกษานะ รวมถึงนะคะ คุณอาจจะสอบต่อโท สอบเลื่อนวิทยาฐานะ สอบ เข้าปริญญาเอก สอบปริญญาเอก คือใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังด้วยความเพียรพยายาม ด้วยความล้า ด้วยความท้อ จากนี้ไปมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ดวงอุปถัมภ์เข้ามา และมีเกณฑ์ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคต นี่คือโชคชะตาค่ะ Injustment นี่คือโชคชะตาคือ judgment ที่กำลังเข้ามาในผนึกดวงของคุณน่ะ จะทำให้ดวงจากนี้ดีขึ้นมากๆ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ด้านการเงินนะคะ ขอดูพลังงานเหรียญการเงินหน่อย เหมือนการเงินน่ะ จะค่อยๆตามมากว่าเรื่องอื่นนะคะ การเงินนะคะ น่าจะตามมานะคะ เป็นเรื่องราวที่ตามมา มันจะโดดในเรื่องของดวงคนเข้ามาอุปถัมภ์ก่อน แล้วผลของมันก็คือการพัฒนาตัวเอง และสิ่งที่ตามมาก็คือการเงินค่ะ ลูกหนี้อาจจะไม่ได้นำเงินก้อนโตมาให้กับคุณ แต่กลับมาติดต่อเพื่อประนอมหนี้เพื่อใช้จ่าย หรือบางทีเขาอาจจะสำนึกผิด หรือว่าบางทีขั้นตอนของกฎหมายไปถึงเขาเร็วขึ้น และเราก็ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจ มีโอกาสที่จะได้เงินคืน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะคนเหล่านั้น กลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดอะไรก็ตาม คือมันจังหวะชีวิตมันจะคลี่คลาย คดีความก็จะไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ว่าวงล้อแห่งโชคชะตาคือผิดคือผิดถูกคือถูกนะคะ ดังนั้นต่อให้มันหมุนวนไปในทิศทางที่ดีก็คือมันอาจจะยืดเยื้อยืดเวลาออกไปสำหรับถ้าคุณผิดนะ แต่ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันก็คือผ่อนหนักเป็นเบา ก็คืออาจจะมีการรับโทษที่ คือมันแล้วแต่ให้รู้ไว้ว่าวงล้อแห่งโชคชะตาหมุนวนตามทิศทางที่ถูกเท่านั้น ศีลธรรมความถูกต้อง หมุนวนเพื่อให้ความชั่วเพิ่มขึ้นไม่มีทาง ไม่มีทางนะคะ เอาล่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ขอความรักหน่อยได้ไหม ไม่ยอมขึ้นเลย เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้นะคะ ถ้าไพ่พลังงานความรักมันมีความชัดเจนจริงๆนะ เนี่ยเปิดมาหลายใบนะ ไม่มีนะ มีแต่ดวงคุณที่ดีขึ้นนะนั้นเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะมีเกณฑ์ความรักไหม ถ้ามีเกณฑ์ความรักขึ้นมา ขอสัก 5 ใบต้องขึ้นแล้วนะ ใบที่1 The Empress โอเค ตรงตำแหน่งดวงของคุณแล้วนะ ใบที่2 แหม่เป็นดาบแบบนี้ ใบที่3 โอเค มีความรักเข้ามา ใบที่4 ความรักเข้ามาแล้วค่ะ ใบที่5 ความรักเข้ามา แต่ความรักไม่ดีจริงๆนะคะ เป็นคนอ่านพลังงานตามหน้าไพ่ ซื่อสัตย์ต่อไพ่นะคะ แล้วคำพยากรณ์มันจะดึงดูดคนที่เหมาะเจาะจริงๆมาเท่านั้น คือพลังงานเนี้ยดวงของคุณเป็นดวงที่ดี เหมือนไพ่ใบเดียวกันค่ะ ตำแหน่งนี้ The Empress เหมือนกัน ตำแหน่งดวงคุณคือดีมากๆ The Empress ตามด้วยวงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ ดวงของคุณดีมากๆ แต่พอถามเรื่องของความรัก คุณเป็นราชินีดาบ นั่นหมายความว่า คุณอาจจะโชคดีด้านอื่นอย่างที่เคยพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และ และด้วยความที่เป็นคุณความตรงไปตรงมาแบบนี้ความชัดเจนแบบนี้นะคะมันทำให้คุณดูมีคุณค่าอยู่แล้วแหละในเรื่องของความรักเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจากนี้เป็นต้นไปคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับ มีคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้หรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้แต่เขามีพันธะอีลุงตุงนางไปหมดเลยมีไพ่ High Priestess เกิดขึ้นด้วยมี The Empress อยู่ในตำแหน่งหัวและท้ายด้วยนั่นหมายความว่าถ้าช่วงนี้มีความรัก มักจะเป็นพวกเมียเผลอผัวเผลอแล้วเจอกัน หรือกำลังจะเลิกแล้วไม่มีความสุขแต่ยังไม่ได้เลิก มาให้ความหวังคุณแบบนี้ เจอพวกเจ้าชู้ไก่แจ้ไม้หลักปักขี้เลนยังหรือว่าคนที่คุยกับใครหลายๆคนแสดงว่าคุณเจอคนเจ้าชู้โลเลดังนั้นราชินีตั้งดาบแบบนี้กั้นดวงชะตาของคุณในตำแหน่งนี้นะคะในตำแหน่ง The Empress แบบนี้นั่นหมายความว่า มันไม่สามารถก้าวเข้ามาได้เลย มันไม่สามารถก้าวเข้ามาในประตูหัวใจของคุณได้เลยเพราะว่าเขาเหล่านี้ไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอดังนั้นคุณจะรับเอาสิ่งที่มันทำเป็นพลังงานลบเข้ามาในจังหวะที่ดวงคุณขึ้นได้อย่างไรดังนั้นมันเลยไปลัคกี้เรื่องอื่นการงานการเงินความสำเร็จหน้าที่การงานการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันการประสบความสำเร็จด้านอื่นพอด้านความรักมันตั้งดาบก็คือมันไม่ควรที่จะต้องมีในเวลานี้ให้เรื่องอื่นมันกระฉูดไปก่อนเพราะว่าต่อให้คุณพยายามอยากมีคุณจะเจอพวกที่เจ้าชู้มากๆค่ะ และอาจจะถูกยื่นข้อเสนอให้เป็นกิ๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยไหมเอาไหมเอาไหมธาตุไฟจะเอาไหมไม่เอาเนาะดังนั้นฟังเอาไว้แล้วก็ให้รู้ว่าจังหวะชีวิตจากนี้ดีความรักไม่ดีไม่เป็นไรเพราะว่าท้องเราต้องอิ่มนะเราต้องมีเสื้อผ้าสวยๆเราจะต้องมีการทำงานที่ดีนะคะความรักเอาไว้ก่อนเมื่อเรามีความสุข หน้าเราเบิกบานเรามีเงินซื้อทรีทเมนต์มาประทินโฉมเมื่อนั้นล่ะค่ะ ความเป็นผู้เรื่องของคุณมันจะเจิดจรัส ต่อให้เมื่อไหร่ก็ตามก็จะมีความรักเข้ามาแต่ตอนนี้ความรักเข้ามาแล้วไม่ดีไม่เอาถูกไหมคะสุดท้ายคุณก็ปฏิเสธเองอยู่ดีแต่จะเอามาให้บั่นทอนทำไมทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตของแต่ละคนด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะชาวธาตุไฟนะเอาละค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแล้วนะคะใครเอ็นดูนะคะกด Super Thanks ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะหรือจะแชร์เป็นพลังงานบวกให้กับอาจารย์ได้เลยนะคะ หวังว่าคนที่ได้รับซึมซับกับ Random นี้จะได้มีพลังงานแล้วก็มีไฟแห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ